ยังมองอยู่ถาม
โดย
ก็จะได้
เพิ่นก็มา
พระพุทธเจ้าก็ว่ามันอันเรื่องนี้มันเรื่องของ
ธรรมชาติบ่
สังขารโลก
สังขารโลก
สังขารโลก สังขารของของโลก
สุขสบายดีพ่อออกแม่ออกมาสู่คู่สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็โจบ้างก็ได้มาไหว้พระอยู่ที่เดินธาตุ เดินธาตุเนี่ยท่านละคำเจงเนาะ เพื่อว่าบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มื้อนี้ก็เป็นมื้องามยามดีเนาะ เป็นมื้อวันวิสาขบูชา ในคนลาวชาวพุทธเราก็จะได้พากันไหว้พระรับศีลเนาะ เดี๋ยวก็สิได้ท้าพ่อออกแม่ออกลงมาไหว้พระนำมื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าทางโจบ้างแล้วก็ทางโจน้อยทางประธานเพิ่นก็จะได้ไหว้พระก่อน ในตอนค่ำๆแลงๆเนาะ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฟ้าแบบเริ่มแน่เนาะ โจบ้างก็ได้มาไหว้พระมื้อนี้ก็พาพ่อออกแม่ออกมาไหว้พระนำกันเด้อ พ่อออกแม่ออกที่เป็น เอฟ ซี โจบ้างเนาะ ที่เข้ามาชมโจบ้าง ทางเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็โจบ้างก็มีความยินดีหลายที่ได้ที่เห็นพ่อออกแม่ออกเข้ามารับชมแล้วก็กดคอมเมนต์ในโจบ้างเนาะ ทักทายถามข่าวถามข่าวเป็นจั่งใดเนาะ เป็นเลยอยู่ทางฝั่งไทยก็ได้ คือกันบ่อยู่ทางพิธีของประเพณีเนาะ มื้อวันวิสาขบูชาเพิ่นก็ได้ไหว้พระได้เวียนเทียนอยู่บ่ทางพุ่นก็ได้ ทางบ้านนอกบ้านนาทางพุ่นก็ได้ มีอยู่ทางต่างประเทศก็มีคือกันอยู่บ่ เพิ่นก็ได้ไหว้พระรับศีลคือกันอยู่บ่ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะ ก็แขกคนก็สิมีหลาย เพราะว่าเพิ่นก็สิได้หยุดการเต้าโหมคนนะนะ การชุมนุมคนเพิ่นก็สิมีได้อันนั้นดอก เพิ่นก็สิมีได้ชุมนุมคนหลาย แต่ตอนนี้ก็พ่อน้อยก็มาอยู่ แต่ว่ามีหลาย ก็มีแต่โจน้อยแหละพากันปัด ปัดลานธาตุนี่ก็ได้ นี่โจน้อยก็กำลังพากันปัดพากันทำความสะอาดบ่อนที่ว่าจะได้นั่งพากันสวดมนต์ภาวนาพ่อน้อยก็มีเพิ่นก็ได้ออกมา
เจอดอกไม้นะ
มาแบ่งแต่งคันนี่จ้ะใช่ไหมปูไม่สั่นนะ
ปัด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 กำลังมาแล้ว
อ่าตอนนี้ก็กำลังปัดกวาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปัดปูเนี่ย
ว่า
ตอนนี้ก็พ่อน้อยก็ได้ลงมาซอยซอยวิก่อนหมู่เพราะว่าเพิ่นก็ลงมาซอยปัดกวาดทั้งปัดทั้งปู อะ
อันนี้จะพูดเลยมาพูดลง
อืม
บ้างไหม
สามเณรจอนผูกข้างน่ะ
พูดกับพูดจะแหน
<laughs> เราไม่ผูกเสือต้น <laughs> ผูกเลยเดียว เนี่ยจับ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 ข้างนั้นไป เออจะจับข้างนั้น
ลงทุกบางเทียนเด้อฝนตกทำทุกบางเทียนเขาก็ไว้ตัวไหน ธูปเทียนนะ
เลย
เขาไว้ข้างใน ออกมาหรือเปล่า วิ่งโจเจโจเจ เจอบนนั่งเขาดิปัดเป็นเฮลบอ ได้บนนั่งบอ นี่
ไปหาเอาศาสตร์แล้วเพิ่นเพิ่นบ่
อะไรก็แล้ว ครับ หมอเลือกเอาไว้เพื่อหมอก่อนไว้ก่อนเพื่อมาหลังไว้ลำหลัง เย
มินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปุสยามา อะระหัง
สัมมา
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิอาคินัง
กาลิสามะ
กาลิสามะ
อิมัง
อิมัง
ญาถา
ญาถา
คาหิเตหิ
เตหิ
คาหิเตหิ
คาหิเตหิ
สกกาเรหิ
สักกาเลหิ
ปูชัง
ปูสัง
กุรุมานา
ปุรุมานา
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภะคะวา
สังฆวา
สุจิระ
สุจิระ
ปารินิพุโตปิ
ปรินิพุโตปิ
ญาตเพหิ
ญาตาเพหิ
คุเนหิ
ปุเนหิ
อาติตา
อาติตา
ธัมมะ
ธัมมะ
นาตายะ
นาตายะ
ปัญญายะ
ปัญญายะ
มาโน
มาโน
อิเม
อิเม
อัมเหหิ
อาเมหิ
คาหิเต
คาหิเต
สักกะเร
สักกาเล
ปฏิคันธาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อามากัง
ทีฆะรตัง
ทิคารตัง
ตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
พวกขน้อยทั้งหลาย
พวกขน้อยทั้งหลาย
ขอถึงถึงพระพุทธเจ้า
ทรงพระพุทธเจ้า
พระองค์ใด
พระองค์ใด
เป็นที่เพึง
เป็นที่เพิง
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์นั้น
องค์นั้น
เป็นศาสดา
เป็นศาสดา
ของพวกขน้อยทั้งหลาย
ของพวกขน้อยทั้งหลาย
พวกขน้อย
พวกขน้อย
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ขอหับเอา
ขอหับเอา
ซึ่งพระธรรม
ซึ่งพระธรรม
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
พระองค์ได้อุบัติ
พระองค์ได้อุบัติ
แล้ว
แล้ว
ในหมู่มนุษย์
ในหมู่มนุษย์
สาว
สาว
อริยกะ
อริยกะ
ในมัชฌิมา
ในมัชฌิมา
ชนบท
ชนบท
พระองค์เป็นกษัตริย์
พระองค์เป็นกษัตริย์
โดยพระชาติ
โดยพระชาติ
เป็นโคตมะ
เป็นโคตมะ
โดยพระโคต
โดยพระโคต
เป็นสา
เป็นสา
กยบุตร
กยาบุตร
เสด็จออกบรรพชา
เสด็จออกบรรพชา
แล้ว
แล้ว
แต่สักยบุตรแต่สักยตกุล
ตะกุล
เป็นผู้ตรัสรู้
เป็นผู้ตรัสรู้
ซึ่งพระอนุตตร
คือพระอนุตตร
สัมมาสัมโพธิญาณ
สัมมาสัมโพธิญาณ
ในโลก
ในโลก
ทั้งเทวโลก
ทั้งเทวโลก
มารโลก
มารโลก
พรหมโลก
พรหมโลก
ในหมู่
ในหมู่
สัตทัง
สัตทัง
สัมมนะ
สัมมานะ
สมณพราหมณ์
สมณพราหมณ์
เทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย
เทวดา มนุษย์ทั้งหลาย
พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
เป็นพระอรหันต์
เป็นพระอรหันต์
ตรัสรู้
ตรัสรู้
ชอบโดยพระองค์เอง
ชอบโดยพระองค์เอง
เป็นผู้ถึงพร้อม
เป็นผู้ถึงพร้อม
ด้วยวิชา
ด้วยวิชา
และจารณะ
และจารณะ
เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว
เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว
เป็นผู้แจ้งโลก
เป็นผู้แจ้งโลก
เป็นสารถี
สารถี
แห่งบุรุษ
เป็นบุรุษ
ผู้ควรฝึก
ผู้ควรฝึก
ผู้ควรฝึกได้
ผู้ควรฝึกได้
บ่มีผู้อื่น
บ่มีผู้อื่น
ใดยิ่งไปกว่า
ใดยิ่งไปกว่า
เป็นศาสดา
เป็นศาสดา
ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
ของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย
เป็นผู้ตื่นแล้ว
เป็นผู้ตื่นแล้ว
เป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้มีโชค
ผู้เบิกบานแล้ว ผู้ยุ่งมีโชค
โดยบ่ต้อง
โดยบ่ต้อง
สงสัยเลย
สงสัยเลย
อีกประการหนึ่ง
อีกประการหนึ่ง
พระสัมพระธรรมอันพระพุทธอันผู้มีพระภาคเจ้า
พระสัมปทาน อันผู้มีพระภาคเจ้า
ตรัสไว้ดีแล้ว
ตรัสไว้ดีแล้ว
อันผู้บรรลุ
อันผู้บรรลุ
จะได้เห็น
จะได้เห็น
เองบ่ประกอบด้วยการ
เอง ประกอบด้วยการ
ควรเอิ้นมา
ควรเอิ้นมา
เบิ่งว่า
เบิ่งว่า
ควรน้อมเข้ามาใส่ตนที่วันทานอบน้อมอุกาสวันทามิพัน
คนนำเข้ามา วัน วันทา มิพันเตเจติยังสัพพังสัพพทาทาเน
เจ ติยัง เนสุปฏิทิตัง
สาลิลิกธาตุมหาโพธิงพุทธารูปังสกลังสัทธาวาจสามานัสสาเจววันทา
ตุมหา สักการัง เนเต
ตถาคเตสญาเนอาสาเนทาเนขมเนจาปิสาภาทา
จา อุกาสวัน
วันทามิพันเตสาพังอปลาทัง
ธรรมตาเม
มิพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโม
ติตา
ปังสามินากตังปุญญังไมหังตาตาพังสาธุสาธุสาธุ
อนุโมทามิ
มิวันทามิพันเต เทเลปมาเทนะทวารตะเย
นกตัง
สัพพังอปาราทังกมตุโนพันเตมหาเทเลปมาเทนะทวารตะเย
นกตัง
สัพพังอปาราทังกมตุโนพันเตมหาเทเลปมาเทนะ
ทวารตเย
นากันตังสัพพังอปาราทังกมตุโนพันเตอุกาสกมมิพันเต
อ้าว พวกเราทั้งหลายขอบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนตลอดถึงรูปประคัน เออในพวกขน้อยโดยกายวาจาใจอันบริสุทธิ์ผุดพองในวันนี้ วันค่ายเสมือนว่าในมิสขา วันวิสาขบูชายังคุณของพระพุทธเจ้าที่ ที่เพิ่นได้ประสูติที่เพิ่นได้ตรัสรู้ที่เพิ่นได้เออถึงปรินิพพานในวัน เพ็ญเดือนหกนี้พวกขน้อยก็ขอบูชาด้วยเครื่องสักการะขอ พระพุทธเจ้าจงมาฮับเอา เพื่อประโยชน์และความสุขแก่มุขน้อยทุกผู้ทุกคนพ้นจากทุกภัยทั้งปวงด้วยเถิ
สา
ดเทียนก็ยันฝนตกหำ เสียงผ้าดังขึ้นๆเทวดาก็ยังมาโม เอา เอาก็เลยไม่ได้เถน เอาไต เออ เอาใหญ่กันเอาทูบสามนี่นี่เอาออก เอาออกนี่นี่ทูบอันนั้นว่าเอาตัวนี้ว่าเอา เอาตัวนี้
เป็นตัวเล็ก
เอาสามเอาสาม
อ่าตัวพี่เป็น
เอา
จะได้เอาเนี่ยถูกนะ
เอา ทูบดิ นี่ได้ทูบบ่
จะได้เอาเนี่ย
เอาใหญ่ให้ไม่ออกได้เด้ทูบนะ ได้เด้พุทธสามพุทธสาม พุทธสามเล่มเอาได้หรือบ่ เอาหรือบ่ทำไปแล้ว เราเอาได้เด็กเอาเทียนเอาเทียนพุทธกิ่งเอาก็ได้เอา เทียนก็ได้เป็นกันเอา
เอาทีนี้ได้ป่ะดิว
เอาเอาเอา ได้รถได้รถเอา
เอาทีนี้เอาปั่นกัน
เอาเอาเอา
เอาเอาทีนี้ นี่
ไม่ติดติดแน่นเถอะ
เด็กโตแล้วไม่เอาเลยเป๊ะ จักหมายมีจักอันนี้ โอ้ยดีนะอันนี้ เป๊ะบ่ตัวนั้นน่ะมีเป๊ะบ่ มันชุบตัวนั้นเป๊ะบ่ เอาใต้ใต้บูชา ใต้บูชาเพิ่น เอาใจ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 ไปไปเลยก็อ๋อ
เอาคนละได้ ไม่ได้แล้ว ถึงเอา ได้แล้ว เอา
เปียกสบอมเปียกแล้วก็เอายายกัน
สาม
ได้เลยบ่
จะถูกนะ
รูปเด้ได้เลยบ่ อยู่นั่นได้แล้ว ได้มือทุกคนแล้วบ่เอา เอาพุทธสาม พุทธสามดอก
สามดอก
เขียนพุทธปูละไปบัดนี้ จับดีๆเด้อ
เป็นคนละคู
เป็นไม้ตัวเองได้ เทวดากาเยโม
สามเอา ถูกที่
ในจะเพิ่นเยโม
อะไรสามเอา
เอาแม่ตัวไม่กันให้ถึงไปใหญ่บัดนี้
สามดอกถูก
อาจารย์ต่อไม่จุด
ต่อไม้บูชาเป็นคนแล้วยาใกล้ที่
ต่อทูบพร้อมหาทูบซักขึ้นเลย ถือตรงทาน
เอาลุกลุกลุก
เออโดดลงไม่เลย
ใกล้
ไต่ไต่เอา ไต่เอา ไต่ไต่ไต่ลงมาน้อยก็หมน้อยลงมาเลย
เอา
ทูบไป
เอา
เทวดากาเยโมลองเจอเบิ้งมนุษย์
โดยครึ่งหมูเนาะครึ่งครึ่งครึ่ง
ลองเจอเบิ้ง เอาย่างเบิ้ง
เวียนอยู่ไหนพี่บอกกันเนาะ
ไหนเลยเวียนไหนเลย
เออเวียนไหนพี่เนาะอย่าเพิ่งเกิบเด้อ
มันจะชอบได้
อิติปิโสบอกท่าน
ปีปิโซแล้ว
อิติปิโสภะคะวา
นะโมก่อน
นะโมก่อนไป
มานี่
อันเนอ
จะจวน
นะโม
ได้
ตัสสะ
สะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
พุ ทธัส
ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
ปิโส
ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิสาจรณสัมปันโนสุขโต
โลกัน
วิโตอนุตตโลปุโร
โอ
ปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโญ
หิติสวะ
คาโตภะคะวตาธัมโม
สันติ
ติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจัน
ตัง
เวทิตาโพวิญโญหิติสุ
ตาโต
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ญาญาปฏิปันโน
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆติมีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆติทังจตาลิปุริสายุคานิยตาปุริสา
ปุคลา
เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโย
ทิเนยโย
อัญชาลีกัลนิโยอนุตตรังปุญญาเขตัง
โลกา
สาติ
ปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสัง
ยันโตโพ
ติญามุลเลสกายานังนันทิวัฒโนเอวังตวังยิสโยโหหิสยา
สัญญามังคะเล
อปาลาสิตาบัลลังเกสิเสปะทาวิบุคเลอภิสิเกสาปาพุทธานังอากาบันโนปะโมตันติสุนากตัง
มังคลัง
สุปปะสังสุหนติตังสุขาโนสุมาหุนโตจะสุญญทังพมจาริสุ
ทักขินังกายกัมมัง
วัจกัมมังปะทะกินังปะทะกินังมโนกัมมังปณิติเต
ปะทักขินา
ปะทะกินานิกตวานาลพันธติ ปะทะกิเน
เอา จุจะเทียนเด้อเว้ย ได้เอา ดีขึ้นดีขึ้นเด้อ ได้จะได้ใส่
ตอนนี้ก็จะได้บูชาเนาะ ตอนนี้ก็จะได้เอาธูปไปปักบูชา คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ได้ฮอดสามหอบแล้วก็จะได้ ซักธูปลง
ยันพระยันโพ
ซักธูปลงอันบูชาเพิ่นเนาะบัดนี้ ตอนนี้ก็ผ้าพ้นก็ เสียงฮึมฮัมฮึมฮัมอยู่ ตอนนี้ก็พอดีแล้วเลยเนาะ
เลิกกับเลิกกันแล้วดอก ไปเพิ่นมาเพิ่นมาที่ห้องยามเพิ่น
ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วเนาะแล้วพิธี เออวันนั้นสิอัดเนาะแล้วแล้วก็พากันอัด ตอนนี้ก็ วินเทนก็ได้สำเร็จแล้วเนาะแล้วก็ไหว้พระก็ได้แล้วแล้วเจ้าบ้างก็จะได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะก็ขอขอบมกขอบเจอที่เข้ามาติดตามรับชมเบิ่งเจ้าบ้าง ไหว้พระแล้วก็เวนเทนอยู่เด้อวัดนี้เนาะอยู่เด้อวัดบ้านตะแล้ววัดป่าเนาะก็ขอขอบมกขอบเจอหลายๆบุญค้ำบุญสู่ ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเจ้าบ้างเนาะทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ก็มีแต่ความสุขกายสบายใจหายพยาธิโรคาทั้งหลายทั้งปวงเด้อ